ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูกระบะกันบ้างนะคะ กระบะที่อยู่หน้าร้านแบบนี้เลย สวยๆเลยนะคะ เป็น Isuzu D-Max Cab 4 1.9 นี่ค่ะ ลงแม็กยางให้ใหม่จัดทรงให้หล่อๆเลยนะคะ และคันนี้ค่ะจะบอกว่าเป็นรถปี 2021 นะคะ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 30,000 โลเท่านั้นค่ะ รถประวัติดีเข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ มาพร้อมกับ book service นะคะ กระจังหน้าเท่ๆเลยนะคะ เป็นไฟแบบว่ามีครอบโครเมียมให้ด้วยนะสำหรับไฟหน้านะคะ ตัว S เขาก็จะเป็นไฟฮาโลเจนด้านหน้าเลยค่ะ มีแต่งลายแบบทรงสปอร์ตลาย Kevlar มาให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ มาดูในส่วนของแม็กยางกันนะคะคันนี้ได้แม็กยางใหม่นะคะ แม็กเวลหล่อๆเลยนะคะ ขอบ 18 นั่นเอง กระจกด้านข้างนะคะ ปรับ ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตกแต่งลาย Kevlar มาให้ด้วยนะคะ กระจกอยู่ที่แก้มข้างแล้วค่ะ ไม่ใช่กระจกอยู่ที่แก้มข้างคน ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มข้างนะจ๊ะ มือจับนะคะ เป็นมือจับที่เป็นมือจับโครเมียมเลยนะคะ ครอบโครเมียมมาให้นะคะ ฝาถังน้ำมันโครเมียมด้วยนะคะ คันนี้ก็เป็นรถ 4 ประตูนะคะ 1.9S นะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็ ให้ดูว่าตรงรุ่นนะคะ ชุดไฟหล่อๆ แบบนี้ค่ะ ภายในแม็ก liner นะคะ ก็จะเป็นของ Falcon นะคะ นี่ใหม่ๆเลยจ้ะ Falcon Liner นะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้งานทุกสถานการณ์เลยนะคะ เพื่อนๆจะเอาไว้ทำกินเดินทางหล่อๆได้หมดเลยคันนี้นะคะ ครบทุกอย่างเลย ภายในนะคะก็จะได้ชุดเบาะนะคะ ทรงสปอร์ตแบบนี้เดี๋ยวพาซูมเอาให้ดูค่ะ เป็นทรงสปอร์ตเลยนะคะ เป็นเบาะผ้ารับน้ำหนักยืดหยุ่นได้ดีนะคะ นั่งได้เต็มก้นพิงได้เต็มหลังเลยนะคะ ภายในนะคะก็จะได้พื้นที่โปร่งโล่งสบายเนาะตามสไตล์ของตัว 4 ประตูนะคะ นั่งได้สบายกว่านะคะ กว้างกว่าด้วยนะคะ เพดานก็ได้ความสะอาดสะอ้านนะคะ มีไฟกลางเก๋งมาให้ด้วยค่ะ ที่นั่งคนขับได้อะไรบ้างมาดูกันค่ะ นี่เลยนะคะ เบาะก็จะได้เบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันนะคะ ตัดเย็บทรงสปอร์ตแบบนี้ค่ะ บรรยากาศภายในก็โปร่งโล่งสบายนะคะ ตอนนี้ฝนจะตกแล้วนะคะ รีบมาขึ้นรถกันเลยดีกว่า <laughs> ได้พวงมาลัยนะคะที่เป็น ถุงลมนิรภัย SRS Airbag นะคะ มาให้คู่หน้าแบบนี้นะคะ รถไมล์น้อยค่ะ วิ่งไปแค่ 39,000 ทุกคนนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ คือวิ่งไปน้อยๆเลย นะคะ ให้ดูจ้ะ โอเคนะคะ วิ่งไป 39745 เท่านั้นนะคะ ก็เป็นตัว S นะคะ ตัวเบสิกเลยนะคะ แต่ออปชันพลอยว่ากำลังดีเลยเพื่อนนะคะ นี่ค่ะได้ตรงกลางนะคะ ช่องเสียบแผ่น CD ก็มีช่องเสียบสาย AUX USB ก็มีนะคะ แค่เพียงมีสาย USB AUX นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อนะคะ ฟังเพลงกันได้นะคะ ตาม track ที่เราชอบเลยค่ะ และด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องวางของให้นะคะ power outlet ให้ครบเลยค่ะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิตรงนี้ได้นะคะ ได้ขับเกียร์ธรรมดาเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ คันนี้มี book service นะคะ มาให้ติดรถภาษีพรบนะคะ เราก็ต่อให้ด้วยนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะจ๊ะ เอาล่ะนะคะ บรรยากาศทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ ต้องยกให้พี่ดีแม็กเขาเลยนะทุกคนนะคะ ก็ให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำมาหากินก็ทำมาหากินได้ เดินทางไกลใกล้ก็ได้นะคะ ขนของก็ได้ คือจบครบที่คันนี้เลยนะคะ พี่ D-Max นะคะ 4 ประตู 1.9S นะคะ รถปี 2021 นะคะ คันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะนะ กับราคาพิเศษที่ 529,000 บาทนะคะ และคันนี้ผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดที่ 8,856 บาท ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยจ้ะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง 999 บาทจบทุกอย่างนะคะ ไม่ต้องดาวน์ด้วยนะ เตรียมเอกสารได้เลยค่ะ อยู่จังหวัดอะไรนะคะ ก็ออกรถได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะ เดี๋ยวพลอยมีรถสวยๆ มาลงให้อีกนะคะ ที่นี่เลย กดติดตามกันไว้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ